สวัสดีครับ
อาจารย์สีพออยู่ใช่ไหมครับ พอไหม
สีผมเอาสีผมมาช่วย เทียบเลย
ผมซื้อสีมา
อ๋อ
แดงแดงเหลืองน้ำเงินขาวดำขาว เป็นสีน้ำ เพื่อว่าจะมาวาดต้นไม้อะครับ อยู่บ้านนั่นแหละ ผมซื้อมาอยู่ในโกดัง
แต่ผมใช้สีนี่
เอามาสมกันนะครับ
สีซิงคลาผมเอามาเพิ่มอีก 5 แกลลอน
อ๋อ
แต่ไม่ได้มาคิดตังค์นะครับ เอามาช่วยเอามาช่วย
เออผมรู้อยู่ครับอาจารย์ตอนอาจารย์คิดผมก็ไม่ให้หรอกครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก
อย่าว่า
ตอนแรกว่าจะไม่คิดตังค์แล้วคิดเลย
<laughs> ผมหยอกผมหยอก
มันเป็นสีเนี่ยสีเป็นชิวครับกระป๋องละ700 กว่าบาท ของเล็ก
สวัสดีน้องเจแปนครับ สวัสดีคุณคิมมี่ สวัสดีพี่ดา สวัสดีพี่แอน สวัสดี ภาษาอังกฤษทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ตา หลวงพ่อมาเบิ้งฉากครับ ตอนนี้ฉากเราก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่นุ
70%นะครับ
70%แล้ว ตาหากแต่อายขอบคุณครับ โอ้โห พญานาคสวยมากครับ วันนี้น้องฟ้าครับ สวยมากครับปีนี้ การันตีได้ฉากสวยวิจิตรมากมากเลยครับ
เลขเก้าสิบเลย เลขเก้าเลขเก้าเป็น อันนี้ตุ้มนี้คือเลขเก้า
สวัสดีครับผม
ไปบ่พ่อสิซื้อเลขเพิ่มเลย
สวยแล้วก็ใหญ่มากเสี่ยงกับการต้านลมมาก
เพราะว่า เราจะ
ว่าเป็นยังครับ เพื่อความสวยงามหนาเวที
ไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งหมด
มีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มเติม
คอมเมนต์อะไรอาจารย์
หมายถึงว่าสวยไม่สวยอะไรเงี้ย
แก้ไขสวยไม่สวย
อ๋อครับ
คอมเมนต์ได้ เพราะงานทั้ง
อยากคอมเมนต์ว่า
แสดงว่าจอมันสามตัวใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์ทำ
ไม่ใช่ ก็บอกไว้สองตัวนี่นะครับ
มัน ไม่ได้ครับอาจารย์
สองเหรอ
ตรง มันสวยเกินไปครับ
อ๋องั้นผมยอมแพ้
เนี่ยมันสองอาจารย์
<laughs> คิดถึงมากครับ
สองจอครับวัดดูแล้วครับ
คิดถึงเหมือนกันนะครับ
จอใหญ่ 65
ไม่ใช่ตัว
จะ
มันใส่มากกว่านี้ไม่ได้นะ
ได้ไปดูไหมฉากสวยจังเลยครับ มาเบิงมาเบิงครับ มาเบิง เดี๋ยวภาพพี่น้องนี่อันนี้เป็นฉากข้าง อันนี้ฉากข้างนะครับ เป็นวิมานข้างๆ
ตกแต่งพองานก่อน
เนี่ย
สวยมากๆ
ครับ ตรงนี้จะใหญ่สูงขึ้นไปตรงชั้นที่7เลยครับ
เข้าไปอะไร
นี่นะครับที่คนถามว่าเราไม่มีฉลุแล้วเรามีฉลุนะครับ ฉลุก็กันลมนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ฉลุให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ฉลุทุ่งหม่องครับผม
มีฉลุแน่นอนครับผม
มันเป็น งานทั้งหมดในเมืองการเลย
พี่น้องเบื้องหน้าวีหกจีคุม มองหนึ่งครับ ฉากมีฉากแถบทุกเพลงเลย น่าฮักขนาดครับขอบคุณครับสวัสดีพี่ต้นด้วยครับสวัสดีคุณสันติครับ
แต่การใช้
อันยองอันยองครับอันยองอันยอง
ผมเข้าใจว่า
ที่นี่อยู่ศาลาวัดครับนี่แหละศาลาวัด วัดโนนสว่างสามัคคีครับที่นกเคยเห็นผาป่าพี่น้องจำได้บ่พี่น้องที่ได้มาทำบุญน้ำนกนี่แหละนะครับนกก็มาสร้างศาลาการเปรียญอยู่วัดโนนสว่างสามัคคีนะครับพี่น้องนี่แหละมองที่นกมาเห็นฉากนี่
ไอ้ที่มันก็เปลี่ยนสีได้
เมื่อวานดูไหม
ตัวนี้
ไอ้สีฟ้าก็เปลี่ยนสีได้เหรอครับ
เปลี่ยนได้
สีฟ้า
เปลี่ยนได้ มันจะเปลี่ยนทั้งหมด
นี่แหละครับคนทำฉากนะครับ
เอาว่ามีกองหลังหมดโทรศัพท์
เอาอยากให้เจ้าเห็นหน้าเจ้าของ อันนี้ไอ้นุครับไอ้นุ
เฮ้ยจังสิกะว่า
<laughs> เอื้อนแม่ก็เว้าเอาเอื้อน บอสก็สิว่าก็เลยว่าเอื้อนอ้ายไอ้นุ ถ้าฉลุ ดีเดจากันล่มพายุแมนครับแมน พี่นกครับ15 ตุลา งานอ้อมกอบ้านดุงจริงไหมจริงครับจริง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  เมื่อคืนนี้ได้อีกงานหนึ่งนะครับอยู่ที่บึงกาฬนะครับขอบคุณเจ้าภาพมากๆเลยพี่นุครับเมื่อคืนงานเราอยู่บึงกาฬใช่ไหมงานใหม่
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์นะครับอยู่บึงกาฬ
บึงกาฬ
แม่นแล้ว
แล้วก็วันที่18 ตุลาที่บ้านสามพร้าว
18 ตุลาบ้านสามพร้าวอุดรธานีนะครับ งานใหม่
สวัสดีครับ
ฝากพระเอกหน่อยนะเด้อครับพระเอกหน่อยผู้หนากอดอรุณชรินครับ
น้อยหน่อย
น้อยอีดีเพิ่นนั่นเพิ่นบ่เฒ่าน้ำมูตัว อายุก็60แล้วล่ะแต่ว่า
โอ้ยแจ้งความจับเอาจังหวัดสำเร็จหรอกคันได้เบ้า
<laughs> โอ้ยอกอายเสื้อ สวยครับนามิหกขอบคุณครับ อันนี้เป็นตุงครับเป็นตุงโชว์พญานาคนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแหละให้ดูไปเลย ยังไม่ได้ ลงกระดาษกากเพชรนะครับ
แล้วเอาเหล็กใส่มันหนักนะอาจารย์ แล้วก็คุยให้แม่ใส่อยู่
และเรามีพญานาคเรืองแสงอีก
เพราะถ้าเกิดว่า
หกหรือสี่ แม่พญานาคเรืองแสงเรามีอีกกี่องค์นะ
หก หก
หกใช่ไหม
แล้วก็อันนี้10
เฮ้ยอันนี้มี10
สี่
ดีเหรอ
ครับสี่
ตอนแรกสั่ง6ไปบอกว่าโคเบลบอกมันเยอะไป
มันก็น่าจะเยอะแหละนะว่า
แต่ก็จะมีอันนี้10อันนี้เป็นตุง
อันนี้ 10 ตุงไม่อาจารย์ตุงมันใหญ่ไปไหมเด็กจะถือไว้
อันนี้ตุง10 ไหวเราใส่
เนาะ
ปีที่แล้วใหญ่กว่านี้นะครับ
เหล็กเล็กแม่
เนาะ
จำได้ว่าที่เป็นตุงแบบอาจารย์เฉลิมชัย
ข้างล่างจะเป็นผ้า
ครับ เนี่ยข้างล่างจะเป็นผ้า
ข้างบนจะนี่มันจะหนักแค่อันนี้แหละ
เข้าใจไป
ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ
ไฟอย่างครับ
เป็นไฟคล้ายๆแบบ
ไฟ12 โวลต์
ไฟสีเดียวกับบั้งไฟพญานาค เวลาถือมาจะเป็นไฟเพราะครูเบลกำลังหาอยู่ ทำตาม
พระเอกออสหล่ออยู่แล้ว
ปวดเอวว่ะ
นี่ครับนาคเรืองแสง ว่าท่านแล้วครับหัวตะลงสีพื้นไว้
อาจารย์สีขาวเรืองแสง
เป็นแสง สีขาวปกติสีขาวเนี่ย
สวยงามรอชมครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ที่หา อันนี้ที่เราซื้อไปก็เกือบจะหมดแล้ว
ปีนี้ลำเรื่อง อั่น กามเทพเดือดสายเลือดเนรคุณครับ
ของร้านนั้นใช่ไหมครับ ร้านที่เราไปซื้อ
เป็นสีพวกเป็นชิว ก็เอาไว้ทาพญานาค
อืม
มันเป็นสีมุกนะเวลามันโดนไฟมันดี เราใช้สีแพงมาก
พอผู้ช่วยหน้าเด็กมากว่าซั้น
ที่จะงอกกับแก้
อีหลีล่ะ เป็นจั่งใดบุนี่ นี่คือเบื้องหลังการทำฉากนะครับ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดฉาก นี่ตอนบ่ทันได้ลงสี สะออนแต่พญานาคนี่ล่ะ กับวิมานสวรรค์
วันที่25น่าจะขึ้นได้หมด
หมอลำเริ่มต้นที่ 180,000 บาทนะครับ
พอจะซ้อมใหญ่วันที่25นะ ก็อาจจะต้องไม่มีนอนนะ
โอ้
กลางคืนอาจารย์ก็
ใหญ่ใหญ่ใหญ่คักอีหลี
โอ้ยผมทำกลางคืนทุกคืน
พญานาคตนใหญ่มากเลยครับ
4 ทุ่มผมกลับไปนอน
เด็กก็มากวนใช่ไหม
ผมอยากมากวนอาจารย์ ผมเด็กๆเนี่ยหายเหงาเยอะมานั่งคุยนั่งเล่น
พระลำงาน
ไม่
ใจ
เขามาช่วยกันนะ ช่วยระบายสีระบายอะไร
เด็กที่ให้มาช่วยมากี่วันอาจารย์ เดี๋ยวให้เบี้ยเลี้ยงครับ
เดี๋ยวผมถาม
สองคนนะนั่นสองคนใช่ไหม
สวัสดีเพื่อนมาครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
สองคนเนี่ย
มากับพี่ยัง
ขอบคุณครับ
มีผู้ชายคนที่
ฝากคิดถึงแม่ยายหนูนะเด้อมาก
บาชี่คน
ไม่ได้เจอกันสักที อยากงานหลาย
เขาบอกเขาไม่ไหว
รอชมได้เลยนะครับ รอชมได้เลย
เหนื่อยอะไร
เขาบอกว่ารู้
เหนื่อยระบายสีเหรอ
แค่ดูฉากก็คุ้มแล้วโอ้ขอบคุณมากครับ
เรียกเขามาซ้อมตั้งแต่6 โมงเช้า
คุ้มอีหลีครับแต่นกก็รู้สึกว่าคุ้ม บ่ได้ว่าญ้องเดะ
โหเขาไม่โหดจัง
ถ้านกเป็นเจ้าภาพนกจ้างเลยครับ
แต่ว่าต้องรีบนอนดึก
นะ
เด็กมันไม่
เหนื่อยอะ
ให้มันต้องรีบนอน
จ้างเลยครับเด้อฝากจ้างครับ
ถ้าสอนผมสอน
คิดถึงนกเช่นกันจ้า
จะมาพูดว่า
ตรงต้นไม้นี่ให้ผมเขียนเลยไหม
ถ้าอาจารย์ทำเสร็จแล้วผมให้อาจารย์นี่แหละ มันก็เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่นี่อยู่แล้ว
เฮ้ยผมอยู่ที่ไหนผมเขียนได้นะ
เดี๋ยวผมจะเอาแบบให้ดู
ไอ้ที่ต้นไม้เนี่ยเราทำแบบต้นไม้เนี่ยเอาไว้แสดงโชว์เรื่องอะไร
โชว์เรื่องอะไรบอกไม่ได้กำลังไลฟ์สดอยู่
อ๋อขอโทษทีครับ
<laughs>
ได้ได้ได้
โอเคครับพี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อนกเอามาให้เบิ่งฉากซื่อๆครับงามบ่ นะครับ พี่น้องคอมเมนต์มาได้นะครับผมฉลุลายแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องลมนะครับ ลมมากอะสิค่อยๆคือเอาไปทยอยลงทีละอันละอันละแต่ว่าก็ฉลุลายแล้วนะครับ นะครับผมบ๊ายบาย